อย่าลงไปนะ อย่าลงไปนะ Darin ดูน้ำดูน้ำ อย่าไปนะเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวจมน้ำ น้ำสูงมากเลยเห็นไหม โอ้โห Darin รู้สึกยังไงกับน้ำท่วมครั้งนี้ครับ หนูรู้สึกยังไงบ้าง What do you think? <laughs> น่ากลัวไหม น่ากลัวไหม
หนูเล่นน้ำ
เล่นน้ำเหรอไหนประเทศลาวอยู่ไหน Darin อลิสประเทศลาวอยู่ไหนทางนู้นใช่ไหม น้ำสีอะไร Darin น้ำสีเขียวเปล่า น้ำสีอะไรเอ่ย
กลัวน้ำ
กลัวน้ำไหม โอ้มีคลื่นน้ำด้วยเหมือนอยู่ในทะเลเลย มีไส้เดือนไหม Darin เหมือนอยู่ทะเลไหมมีคลื่นน้ำเหมือนทะเลเลยอ่ะ
แรง
โอ
ลมด้วยหรือเปล่าหรือ้ว่ามันเป็นเพราะแรงคลื่น
แรงได้ไง
หรือแรงลม
แรงมวลน้ำมันแรงมาก
โอ้ยถ่ายวิดีโอ
ถ่ายอยู่เนี่ย
ไอ้ลาวไม่รอดแล้วนะไหลเข้าหมดแล้วนะลาวนะ
ใช่ วัดนั่นไปแล้ววัดอ่ะ
วัดไปแล้ว
ไหนรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ใจไม่ดี
น้ำเปียกเลย
ใจไม่ดี ไม่มีใคร save ตัวเองที่สุด ถ้าบ้านเข้ามาหน้าบ้านเราเราต้องรีบขนของขึ้นไว้เลยนะ
ใช่
น้ำเย็นมากเลย
สกปรกนั่นนะน้ำมันไม่รู้มาจากไหนน้ำ กลับบ้านไปไปล้างเท้า ฟื้นขึ้นมาอีกแล้วดูดิ
ไหน มันไง
ขึ้นมาเรื่อยๆเลย
ทำไมมันไม่ตก
เป็นอย่างนั้นแหละ น้ำสูงแล้วกลัวน้ำไหม <coughs> น้ำสูงมากเลย มีคลื่นด้วย ตอนแรกยังไม่มีคลื่นเลยเนาะ
หนูมาอยู่น้ำ
หนูมาดูน้ำใช่ไหม
ก็จะไปดูน้ำที่วัด
อืม
จะไปดูน้ำที่วัด
ตรงวัดขึ้นเยอะเลยไปดูปะ เราไปดูแล้วมา
จะไปดูน้ำที่วัด
วัดไหน ไปดูน้ำที่วัดปะ
วัด
ไปตอนนั้นไปขึ้นรถไปดูน้ำที่วัด
สิริวันตาลัง
อลิสไป
เอ็นดูไหม
Darin ไปดูน้ำที่วัดไป
สีอะไร น้ำสวยน้ำ
น้ำท่วมเยอะเลยวันนี้ Darin
เอาขาออกมาสิไม่นั่ง
กินน้าได้ยินเสียงบ่นพึมพำนะ กินเครื่องในตับไตไส้พุงอ่ะกินเลือดสดๆอย่างเงี้ยน้าเลยประสาทแดก
ไว้ไม่เล่นดู
อุ้ยไอ้ที่หมู่นี้นะมีเรื่องผีปอบอาละวาดอีกด้วย
นะ เหมือนเลย ของเก่ากับของใหม่ มารวมกันอ่ะมันรวมกันเท่าไหร่แล้วมันหลายตังค์แล้ว
เอ้ยไอ้ฉุยเอ้ยก็บอกเองแล้วไงว่าไม่ถึงหมื่นเนี่ยอย่าทวงเด็ดขาด
ถึงมือ
อาจจะ
ถึงหมื่นว่าก็ตายพอดี หรือเป็นตำรวจนะเป็นที่พึ่งของประชาชนนะ
ก็รู้แต่อย่าหัวหมอให้มากนะถ้าหัวหมอมากๆ